เราจะทำยังไงให้ damage เรามาเพิ่มมากกว่านี้ ไม่งั้นเราไม่สามารถเอาชนะมหาเทพได้แน่นอน ผมเนี่ยทำของมาสุดแล้วสำหรับมหาเทพไม่สามารถทำได้มากกว่านี้ ต่อให้มีเงินมากกว่านี้ก็ไม่สามารถทำได้แบบิกบอกว่ามีอีกวิธีเป็นวิธีสุดท้ายดู ผมตาวาวเลยแสดงว่า damage ผมแม่งเพิ่มแน่นอน ฮัลโหลโฮเฮพบกับ RogerX อีกแล้วนะจ๊ะหลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมาโคตรจะนานมากแต่วันนี้มาทำคลิปเพราะว่ารู้สึกว่าถึงเวลาที่ต้องทำอะไรบ้างแล้วแล้วก็แม่งมีหลายเกมที่เล่นอยู่แล้วตอนเนี้ย
เกมที่เล่นบ่อยที่สุดมันที่สุดเกมที่ดราม่าเยอะที่สุด จี เอ็ม โดนด่ามากที่สุดเกมโดนด่ามากที่สุด
แต่ก็ยังยิ่งด่ายิ่งรักอะเกมนี้แม่งเหมือนเมียยิ่งเกลียดยิ่งเจอนะจ๊ะแล้ววันนี้นะครับผมจะมาบอกว่าผมเนี่ยทำของมาสุดแล้วสำหรับมหาเทพไม่สามารถทำได้มากกว่านี้ต่อให้มีเงินมากกว่านี้ก็ไม่สามารถทำได้เพราะอะไรวะระยะเวลาของในตลาดมันไม่พอหลายอย่างมากอาวุธเงามันมีล้นไปมากกว่านั้นผมอาวุธเงาเก้าบางคนอาวุธเงาสิบแต่ทำไมบอกบางคนถามว่าทำไมโรเจอร์ไม่อาวุธเงาสิบเหรียญกิวผมไม่พอผมอาจจะดวงไม่ดีที่อัพเงาข้างในแล้วแม่งแบบไม่เต็มสักทีสัตว์เลี้ยงก็เต็มละงั้นคำถามก็คือเราจะไปอัพอะไรวะก็เลยเฮ้ยคุยกับไอ้แบบิกคุยกับพี่ไอ้แดงว่าเราจะทำยังไงให้ damage เรามาเพิ่มมากกว่านี้ไม่งั้นเราไม่สามารถเอาชนะมหาเทพได้แน่นอนและที่สำคัญคือในแต่ละโซนเนี่ยของแม่งก็จะเยอะจะน้อยแตกต่างกันไปคนก็จะเล่นจะเยอะจะน้อยแตกต่างกันไปโซนไกอาของไม่เยอะมากคนล่าไม่ค่อยเยอะมากแต่ก็เราก็เต็มที่มันในแบบของเราแล้ววันนี้เราได้มีโอกาสข้ามโซนข้ามเซิร์ฟไปสู้คนอื่น นอนๆผมบอกเลยนะถ้าเกิดแม่งรวมรวมเซิร์ฟเอาคนเทพๆมาสู้กันบ่อยๆหรือว่ามีจุดข้ามโซนมาสู้กันบ่อยๆไม่ต้องรอมหาเทพคนแม่งบ้าทำของสู้กันเรื่อยๆแน่นอนแต่มหาเทพเนี่ยหนึ่งปีมีครั้งหนึ่งน่าจะหกเดือนมีครั้งหนึ่งสองไตรมาสมีครั้งหนึ่งมันก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องทำของแล้วต้องสู้คนอื่นแล้วแล้วตี้อื่นนะมี ranger มีแบบหลายอาชีพมีพ่อค้าโหดๆมากกว่าผมเยอะมากครับแต่วันนี้ผมก็สู้ตายผมก็ถามถามทีมงานว่าเฮ้ยแบบิก damage แค่นี้ทำยังไงดีแบบิกบอกว่าพี่ก็บวกสิบห้าเลยคือบางครั้งอะตีบวกแม่งเหมือนเอาเงินที่เรามีขยันทำงานชิบหายไปไปโยนเล่นติดก็ดีไม่ติดแม่งก็ชิบหายบางครั้งอะจะเก่งอะไม่จำเป็นต้องตีบวกเสมอไปเว้ยแม่งมีวิธีอื่นเอาแล้วแบบก็เอาแล้วแล้วอาวุธเงาพี่จะกดสิบจะกดแต่เหรียญกิวแม่งไม่พอแล้ววิธีเก่งอื่นๆบันทึกสมุดเอาเราบันทึกสมุดเราก็อัดเต็มในสายของเราอยู่แล้วอะมันจะมีทางไหนอีกวะถ้าเกิดกูทำบันทึกทำทุกอย่างเต็มหมดแล้วอะสัตว์เลี้ยงกูเต็มกูจะเก่งยังไงได้อีกมั่งวะแบบก็บอกว่ามีอยู่อีกวิธีหนึ่งพี่ผมตาวาวเลยแสดงว่า damage ผมแม่งเพิ่มแน่นอนผมถามอะไรอะแบบิกเติมให้ตัวผมเติมให้ตัวผม <laughs> ไอ้สัสเอ้ยแม่งบิวเติมเข้าตัวเองนะครับบอกตามตรงว่าก็มีส่วนนะผมก็อัดแบบิกก็อัดเองผมก็อัดอัดตัวพระคือแบบก็มาเกือบสุดทางแล้วแต่ของบางชิ้นคือแม่งไม่ทันจริงๆแต่ก็จะเต็มที่ถึงแพ้บอกเพื่อนตรงนี้ถึงแพ้มหาเทพก็จะเล่นต่อนะครับขอให้ข้ามเซิร์ฟข้ามโซนอย่าให้มันสนุกกันแค่ไม่กี่คนเลยโอเคแล้วสำหรับวันนี้นะครับผมจะบอกว่าหลังจากที่แบบิกเนี่ยมันบอกว่าให้ผมเติมให้มันเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ถามว่ามีกรณีไหนอีกไหมที่ตัวโรเจอร์เนี่ย damage แม่งเยอะขึ้นแบบิกบอกว่ามีอีกวิธีเป็นวิธีสุดท้ายดู ผมนี่ตื่นเต้นเลยครับ และผมจะบอกไคลแม็กว่าจุดหนึ่งที่เก่งที่สุดคืออะไร และวันนี้ผมเติมครบทั้งหมด เจ็ด วันแล้ว โคตรดีใจ แล้วได้อะไรมารู้ไหม ได้ตัวเพิ่ม พี วี พี โบนัส ผมไม่สามารถไปหาจากไหนได้ นอกจากนี้เท่านั้นเพราะว่าผมตีบวกสุดแล้วใช้สุดของผมก็คืออาจจะไม่บวก สิบห้า ผมทำอาวุธเงาสุดแล้ว ผมทำทุกอย่างสุดแล้วหมาผมทุกอย่างผมไม่สุดแล้วอะแต่ทำยังไงผมจะคือ damage จะโหดแป้งมีวิธีเดียวคือโรลเลอร์โคสเตอร์นี่เองบางคนบอกเฮ้ยโรเจอร์โฆษณาหรือเปล่าผมต้องบอกงี้ว่าอันเนี้ยกูโฆษณาเลยแต่กูไม่ได้โฆษณาให้เขานะกูบอกว่ามันจำเป็นแล้วกูไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรเพราะคอนเทนต์ตีบวกกูทำไม่ได้แล้วเดี๋ยวคนอื่นรู้ว่ากูบวกอะไรคอนเทนต์เงาผมบอกคนอื่นไม่ได้คอนเทนต์บันทึกผมไม่สามารถบอกคนอื่นได้งั้นสิ่งที่ผมเนี่ยกำลังจะบอกทุกคนคือการเพิ่ม damage ในส่วนของโรลเลอร์โคสเตอร์ครับเป็นขนมที่ผมกินประจำอยู่แล้วแต่เมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีโค้ดเวลากินขนมเนี้ยผมแกะกินตอนดูหนังตอนดู Netflix แล้วก็เล่นเกมคือขาดไม่ได้เลยนี่ เป็นกลิ่นประจำที่ผมเจอนะเป็นกลิ่นที่ผมชอบที่ผมเจอกลิ่นนี้บ่อยเพราะผมกินโรลเลอร์โคสเตอร์บ่อยครับ กินชีสน่ากินมากสุดยอดแล้วเวลากินผมเล่นเกมไปด้วยผมจะใช้มือไม่ได้เดี๋ยวคีย์บอร์ดเดี๋ยวเมาส์มันจะสกปรกน้องๆตักกินเลยแล้วรู้ปะ กินแล้วกล่องว่ามันกล่องง่าย
บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะมึงถามจริงเหอะ
โรลเลอร์โคสเตอร์รอบเนี้ยแม่งแจกโค้ดให้เราอยู่ในซองมันจะมีโค้ดอยู่นะครับเนี่ยโค้ดนี้ เอ็ม ห้า ที แซด เอ เอ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกสองตัวหลังบางคนเฮ้ยผมซื้อมาขอโทษกูไม่ได้โกหก อืมกูแกะไปกี่ซองแล้วเยอะมากคือหมาว่าหลายลังมากครับโอเคนี่ลังที่แกะแล้วนะอันนี้อีกลังหนึ่ง นี่คือแบบเกินต้านแล้วมาดูว่ามันเพิ่ม damage ส่วนไหนบ้างนี่เลยนี่ถ้าเกิดผมกดกินเนี่ยจะมีเวลาอยู่ให้เราสี่สิบห้าทีได้ Final P Damage Bonus พี วี Final P Damage Bonus สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Final M Damage Bonus พูดง่ายๆว่าใช้ได้ทุกอาชีพอาชีพไหนก็ใช้ได้หมดงั้นควรครับในเมื่อ damage คุณตันแล้วอ่ะเปอร์เซ็นต์เล็กน้อยอ่ะแม่งก็สำคัญคือในศึกมหาเทพหรือว่า เค วี เอ็ม หรือว่า จี วี จี อะไรต่างๆถ้าเกิดบางสิ่งบางอย่างคุณไม่อยากไปเปลืองตีบวกไปเปลืองอะไรโรลเลอร์โคสเตอร์ช่วยมึงได้เว้ยแล้วที่สำคัญที่สุดคือเป็นกำลังใจให้กูด้วยศึกมหาเทพกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วอยากเปิดของอยากมาเฉลยของแล้วว่าผมไม่ได้ทำโหดขนาดนั้นนะครับเกม ROX เป็นเกมที่ต้องแก้ทางกันไปกันมานะครับเกมมันไม่ได้มาหนึ่งหนึ่งวัดกันตามอาชีพครับมันคือห้าคนดับตัวละครห้าคนใครจับใครใครจับใครซึ่ง damage เล็กๆน้อยๆสำคัญและโรลเลอร์โคสเตอร์เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการต่อสู้ขึ้นมาเยอะมากเหมือนกับอาวุธเงาเลยกดอาวุธเงาหนึ่งครั้งแม่งก็เพิ่มมาที สองเปอร์เซ็นต์ คือเหมือนกันแต่อาวุธเงาต้องเสียหินเงาเสียเหรียญเหรียญสีม่วงเอาเป็นว่าโรลเลอร์โคสเตอร์ช่วยให้เราเก่งและเทพได้นะครับอยากให้น้องๆดูว่ามันโหดขนาดไหนแล้ว Damage เล็กๆน้อยๆมันสำคัญขนาดไหนนะครับโอ้โหตอนนี้ในอโยอ่ะผมจะพูดอย่างนี้ในอโยเนี่ยของในตลาดเนี่ยมันหมดเลยทุกคนของ gen ใหม่ๆอ่ะมันไม่มีขายเอาแค่ดอกอ่ะดอกอาวุธการ์ดอ่ะยังหายากเลยรู้ป่ะทำหลายอย่างผมบอกเลยอ่ะเก็บเกี่ยวผมให้ดูเก็บเกี่ยวการ์ดเนี่ยการ์ดมีเนี่ยร้อยเก้าสิบเก้าดอกเดี๋ยวผมให้ดูนี้ด้วยเหรียญทำบันทึกเงาบางคนบอกว่าเฮ้ยเซิร์ฟนี้มันจะแบบยังไงหรือเปล่าคือทุกเซิร์ฟมันก็มีปัญหาในในแบบของมันหมดแหละครับโอเคผมให้ดูอันนี้กดร้อยแปดสิบอันบางเซิร์ฟมีเป็นหมื่นอันนะครับผมไม่ได้พูดเล่นนี่เรื่องจริงเนี่ยมีหนึ่งอัน
What the f-
ถามว่ามีใครทำไหมไม่ได้มีนะมีแค่ตีผมแค่นั้นอะที่ทำที่เหลือที่อื่นไม่ได้ทำอ่ะเนี่ย สองพันสี่ร้อย อันบางอันมีหมื่นอันกดสามารถหลอมแล้วก็ไปทองได้เลยสามารถกดผสมแล้วก็ข้ามไปทองได้เลยเนี่ยอันนี้มีสองอันสีทองเกาะอาวุธเดี๋ยวผมไปดูอาวุธเนี่ยมันน้อยอะคือบางสิ่งบางอย่างคือต่อให้คุณมีเงินในกระเป๋าเยอะอะคุณก็ไม่สามารถเติมให้เก่งได้เกมนี้มันไม่ได้แบบต้องมาใช้เงินเติมและเก่งตลอดบางครั้งมันต้องใช้ระยะเวลาอยู่กับมันใช้ระยะเวลาดูว่า item ไหน drop ตรงกับเราคือแม่งแบบหลายปัจจัยมากสุดท้ายฝากบอกน้องๆทุกคนว่าเล่นเกมให้สนุกนะครับขอให้ทุกคนฝากเชียร์ RogerX ด้วยแพ้เป็นพระชนะเป็นแพะนะเว้ยเอออาจารย์มานอนๆอยากโชว์อ่ะตอนนี้คอนเทนต์มันไม่มีอะไรเลยก็เลยมาโชว์โรลเลอร์โคสเตอร์ว่ากูเติมโรลเลอร์โคสเตอร์ไปเพื่อที่จะให้กูเก่งขึ้นให้ทีมเก่งขึ้นมึงวันที่กูไปซื้อเว้ยกูไปเสร็จปุ๊บคือมันหมดมันหมดจริงผมก็ไปถามเขาว่ามันมีโรลเลอร์เขาก็เอาหยิบมาให้แต่มันเป็นโรลเลอร์โคสเตอร์ที่ไม่มีเอาเอ็กตอนแรกบอกไม่เอาผมจะเอาที่มีเอาเอ็กเขาถามว่าทำเติมโค้ดเขาบอกโค้ดอะไรถ้าเติมโค้ดนี้ผมจะเก่งขึ้นพนักงานแม่งก็ถามว่าเก่งขึ้นยังไงคะเอาเป็นว่าพี่ไม่เข้าใจหรอกผมอยู่ในโลกของมหาเทพดู ดีไม่โดนกระทืบออกมาก็ว่าสำหรับวันนี้โรลเลอร์โคสเตอร์นะครับไปซื้อแห่ซื้อขนมกันแล้วมาเติมกันกินให้อร่อยนะครับแต่แนะนำว่าใช้ช้อนโคตรมันโคตรมันถ้าใช้มือไม่ต้องเล่นเกมนะครับเนอะมันจะเลอะโทรศัพท์ เนาะแล้วก็กำบ๊ายบายคมมหาเทพศึกมหาเทพผมพูดไม่ชัดศึกมหาเทพศึกมหาเทพอืมชัดแล้วเดี๋ยวเจอกันเพื่อนๆบ๊ายบาย